สำหรับลูกค้าที่มองหารถครอบครัวหรือ พี พี วี นะคะ เก๋แนะนำคันนี้เลยค่ะ Mitsubishi Pajero ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่เก๋ศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะแล้วก็มาวันนี้เก๋มาชูนะคะ มาชูตัวนี้นะคะ Mitsubishi Pajero นะคะ แนะนำเป็นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งสำหรับรถครอบครัว พี พี วี นะคะ เป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยนิยมเป็นแบรนด์รองนะคะ แต่บอกเลยว่าหนึ่งเครื่อง สองจุดห้า ดีเซล บอกเลยว่าการเร่งเครื่องการแซงนะคะ ความแรงเทียบเท่ากับแบรนด์หลักๆเลยทีเดียวนะคะ แถมประหยัดเงิน ประหยัดน้ำมันนะคะ ไม่ location นะคะ เดี๋ยวเกจะพารีวิวดูรอบคัน แล้วก็ดูข้างในว่าออปชั่นแน่นเฟี้ยวขนาดไหนนะคะ ไปติดตามกับพี่เก๋ต่อได้เลยค่ะ สำหรับภายในนะคะเขาก็จะให้มาเลยนะคะสำหรับพวงมาลัยระบบ power นะคะ เป็น airbag สองลูกนะคะ airbag คู่นะคะ ปลอดภัยทุกการเดินทางแน่นอนนะคะ แล้วเกจะพามาชมเลยนะคะว่า ภายในเป็นยังไงนะคะ คือเจ้าของเดิมรักษามาก คือรักษาสภาพดีเยี่ยมเลยนะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้นะคะคันนี้แล้วก็ แต่ง ชุดแต่งของเขาเป็นสีดำนะคะ แล้วก็แกม แตะแต้มด้วยโครเมียม คือสวยหรูลงตัวเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเป็นจอระบบจอทัชสกรีนนะคะ จอทัชสกรีนสามารถเล่น ซี ดี ดี วี ดี ได้เลย ไม่ location แน่นอนนะคะ แล้วหัวใจนะคะ หัวใจจุดขายของ Pajero อีกข้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเกจะพาไปชมค่ะ ไว้แล้วนะคะว่าจุดขายหลักๆของ Pajero ก็คือความกว้างความใหญ่นะคะ เก๋ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่แล้วก็สูงนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อัพนะคะ ตัวใหญ่สูง บอกเลยว่า ถ้าเทียบแบรนด์หลักหรือแบรนด์ตลาดนะคะ คือไม่สู้ Pajero แน่นอนในส่วนของจุดขายของ Pajero คือกว้าง คือกว้างไม่ว่าจะเป็นแถวสองและแถวสามคือคือนั่งสบาย แล้วบอกว่าถ้าแถวสามกว้าง ห้องเก็บสัมภาระจะเป็นยังไงคะเดี๋ยวพี่เก๋จะพาไปเทียบดูว่าแถวสามก็กว้าง แถวสองก็กว้าง แล้วห้องเก็บสัมภาระจะเป็นยังไง สามารถเก็บกระเป๋าได้หรือไม่ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับเกริ่นไปแล้วนะคะว่าแถวสามกว้าง แล้วห้องเก็บของเนี่ยพื้นที่วางของเนี่ยจะพอใช้งานได้ไหมใช้ได้นะคะ มีอุปกรณ์ในการชาร์จแบตมีแถวสาม ของแอร์นะคะ ก็คือว่าทุกอย่างคือพร้อมกับการเดินทางนะคะสำหรับใครที่ ใช้งานในการเดินทางแบบครอบครัว เก๋แนะนำเลยนะคะสำหรับ ปาเจโร่คันนี้แม่แรงก็อยู่ครบนะคะ แม่แรงอยู่ครบทุกอย่างอยู่สภาพดีสภาพเดิมนะคะ แล้วก็พร้อมใช้งาน ทุกระบบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจ Mitsubishi Pajero คันนี้นะคะ เราจัดเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันเก้า คันนี้นะคะ ราคาสบายกระเป๋าค่างวดเริ่มต้นที่ แปดพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อพี่เก๋ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สี่ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สาม หก สำหรับวันนี้นะคะ พี่เก๋ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาชมคลิปหน้านะคะ ว่าพี่เก๋จะมารีวิวคันไหนนะคะสำหรับวันนี้พี่เก๋สวัสดีค่ะ